ครับสวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับผมโอ้โหวันนี้นะครับเตรียมชุดรับแขกชุดนี้นะครับ เตรียมเอากลับบ้านนะครับผมเอากลับบ้านนะครับเอากลับจังหวัดสุโขทัยนะครับผมเอาไปไว้ใช้ที่สุโขทัยนะครับก็เป็นชุดรับแขกไม้พยุงนะครับ หนึ่งชุดมีแปดชิ้นไม้แผ่นเดียวนะครับชุดนี้สวยมากนะครับผมสวยมากไม่ต้องห่วงนะครับของแอดมินคัดไว้สุดยอดเลยนะครับผมสวยจัดเลยนะครับนี่ครับไม้แผ่นเดียวทุกตัวนะครับแล้วก็แก่นดำๆหน้าเต็มๆแบบนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีแผลไม่มีตำหนิเลยนะครับสวยมาก นะครับแก่นดำๆแบบนี้เลยนี่ไม้แผ่นไม้แผ่นเดียวหมดเลย โอ้โห มีโอกาสได้เก็บไว้ใช้หนึ่งชุดนะครับเก็บเอาไว้ใช้ได้ไว้ใช้กับเขาบ้างนะครับ ก็มีชุดอาหารแล้วนะครับหนึ่งชุดตอนนี้ได้ชุดรับแขกมาเพิ่มแล้วนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ ขายไม้ก็ต้องเอ่อหลงไหลในลายไม้นะครับชอบไม้นะครับและสุดยอดของไม้นะครับก็เป็นไม้อะไรไปไม่ได้นอกจากไม้พยุงนะครับที่เราตั้งใจเก็บไว้ นะครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมนะครับเก็บของแท้ไว้นะครับ นี่ครับ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมสวยมากนะครับชุดนี้สวยมากจะบอกว่าสวยมากนะครับ นี่ครับโอ้โห ไปไปลองนั่งให้พี่หน่อย นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ใหญ่มากนะครับชุดใหญ่มากแล้วก็สวยมากนะครับ ดำดุดำเข้มขรึมนะครับ หนึ่งชุดมีแปดชิ้น ถูกใจมากนะครับหามาเป็นปีๆแล้วนะครับหามาเป็นหามาหลายปีแล้วนะครับที่จะเจอแบบชุดที่ถูกใจจริงๆนะครับ ตามหามาหลายปีแล้วครับก็ได้ชุดนี้แล้วครับโอเคขอขอบพระคุณมากๆครับ